Special perform
สวัสดีครับ
Ayun Project
รีวิวตัว
Remix.
คอร์สเบสนะฮะ ตัวนี้นะ การใช้งานนะครับ ก็มี 9 ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็ volume เลยนะ ปุ่มแรกเป็น volume นะครับ ปุ่มที่ 2 เนี่ย เป็น High Pass Filter นะครับ ก็คือตัดความถี่ต่ำทิ้งก็ปรับได้ตั้งแต่ 10 เฮิรตซ์ถึง 50 เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ปุ่มที่ 2 นะ ปุ่มที่ 3 เป็น Low Pass Filter นะ อันนี้ตัดได้ตั้งแต่ 60 นะครับ ถึง 300 เฮิรตซ์นะครับ ก็คือตัดฝั่งเสียงความถี่สูงทิ้งนั่นเอง ปุ่มที่ 3 เป็น boost นะครับ ไอ้ boost เนี่ยผมทำเป็น boost dB ไว้ 80 เฮิรตซ์นะครับ เพิ่ม dB 80 เฮิรตซ์ไป ส่วนปุ่มถัดไปตัวที่ 5 นะ ก็คือเป็นตัวปรับเฟส 0 ถึง 180 นะครับ 6 7 8 9 อันนี้ boost dB ช่วยความถี่เลยอัดไปเลย ก็แล้วแต่ชอบนะครับ 15 6 5 100 125 นะครับ เพิ่มความตึง ก็ 9 ปุ่มประมาณนี้ใช้งานง่ายๆเลย
Ayun Project
แต่ผมจะปัด
Remix.
ซับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกวาดว่า 60 เฮิรตซ์ถึง 300 เฮิรตซ์เนี่ย จะให้ตัวไหนวิ่งบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ใช้งานง่าย ไอ้ตัวนี้ถ้าไม่ boost ก็ไม่ใช้งานได้ไม่เป็นไรนะ ตัวที่เป็นความถี่เนี่ย ก็ใช้ได้เหมือนกัน เป็นแค่เอาไว้ช่วยนะครับ ก็เล่นได้หมด
This is special perform
ใช้งานง่ายนะก็ประมาณนี้แหละ
Ayun Project Remix.